ลูกสำรอง บางคนก็จะเรียกทลายพุง วันนี้ก็จะเอามาปรุงเป็นเมนูที่อร่อยที่สุด สำหรับอีกเมนูหนึ่งเป็นยาเย็นสำหรับคนที่ร้อนในนะคะ ทีนี้ เราก็แช่น้ำให้มันอิ่มตัว ระหว่างแช่น้ำก็เอาปลาทูสองตัวเอามาแกะเอาเนื้อปลาทูที่ต้มนะ ต้มให้สุกเอามาแกะเอาเนื้อเอามาโขลก ใส่ครกโขลก ก่อนหน้านั้นครกนี้จะโขลกงา เก็บไว้แล้วนะคะ งาที่จะเอามาใส่ในเครื่องปรุง โขลกเสร็จน้ำร้อนที่ต้มปลาเอามาใส่ ในครก ให้มันเป็นน้ำซุป เสร็จแล้วเรามาแกะเอาเนื้อ ของไอ้ ลูกสำรองหรือว่า ทลายพุง แกะเอาเปลือกมันออก เอาขี้ดินเอาทำความสะอาดให้ สะอาดเสร็จนะ เราก็เตรียมพร้อมนะที่จะเอามายำ วันนี้จะทำเมนูยำ ทำอย่างไรนะง่ายๆค่ะ แช่ให้มันพองตัวอย่างนี้ก็แกะเอาแต่เนื้อมันจะได้มาประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเนื้อมันอยู่ประมาณนี้เราหั่นหัวหอม สองสามหัวเล็กๆลงไป ผักชีต้นหอม หั่นเพื่อจะเอามาใส่ให้มันหอมอร่อยรสชาตินะคะ อันนี้ก็คือเนี่ยพอแกะออกมาสิบลูกเนาะสิบลูก เครื่องปรุงก็ง่ายๆ ใส่น้ำปลาร้าให้มันนัวๆสักหน่อยผงชูรสพริกป่นลงไป ปรุงรสชาติให้มันชอบของเราที่เรากินเผ็ดกินเค็มนะคะ ทุกคนปรุงเอาแบบเราทำ เขาเรียกว่าทำซุปนะคะ ทุกคนซุป พุง ทลายพุง เสร็จแล้วก็ได้น้ำซุปออกมาประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เอางาที่เราโขลกก่อนหน้านั้นเอาใส่ลงไป อันนี้จะเป็นงาดำนะคะ งาดำมันจะหอมแล้วก็ มีประโยชน์มีสรรพคุณใน ด้านสุขภาพด้วยใส่ ทลายพุงลงไป เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้ เสร็จตักเสิร์ฟนะ อร่อยมากๆ มันจะเหมือนกับถ้าเกิดเราร้อนในอะไรอย่างเงี้ย มานั่งกินเป็นอาหารว่าง เหมาะสำหรับคนที่ร้อนในกินน้ำน้อยอะไรอย่างงี้นะ อิ่มนานเนาะ เสร็จนี่ ปรุงเสร็จใส่ข้าวคั่ว ตักใส่ถ้วยใส่ข้าวคั่วสักหน่อยหนึ่งนะ เพื่อให้มันหอมกลิ่นข้าวคั่ว เสร็จแล้วก็กินได้เลยจ้ะทุกคน นี่เป็นไงรสชาติ ถ้าใครยังไม่เคยลองก็ลองทำดูนะ ก็พูดง่ายๆว่า อ่าเราอย่าแช่เยอะนะ อันนี้สิบลูกนะคะ สิบลูกได้สองจานใหญ่ๆเลย อันนี้เรากินอร่อยมากๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าว่าจะทำเมนูอะไรที่กินง่ายๆ เพื่อประโยชน์และก็สุขภาพที่ดีและแข็งแรง ขอบคุณและสวัสดีจ้า